นี่ โอ้โห เอาครับมาดูสามแปดครับผม สามแปดศูนย์ นี่เป็นไง หล่อไหมคันนี้ สวัสดีจ้า แหม ของคุณใหญ่จัดเลยคันนี้ น้องใหม่ของบ้านครับ กำลัง ทรงกำลังมาครับตอนนี้ เริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆแต่งครับ โอ้โห ก็สวัสดีเบียนทีมงานทุกท่านด้วยครับผม วันนี้เราก็กลับมาที่บ่อทรายเช่นเคยครับผม มาดูเอ่อ สามแปดศูนย์ วัยรุ่นบ้านอ อีกหนึ่งคัน หรือว่าสุดเหมือนกัน เป็นสามแปดศูนย์ตัวนี้วิกเตอร์ วิกเตอร์สามแปด นี่ ทู พี ทู พี สอง พี ครับ สอง พี สามแปดศูนย์ หน้าเลดครับหน้าเลด แหม ดูดูบังฝุ่นเลย บังฝุ่นดิ โอ้โห ใหญ่ๆสี่เขาชอบ เล็กๆไม่ชอบชอบของใหญ่ แหมสุดจริงคันนี้ แหม่เสียงสามแปดนี่ เป็นเสน่ห์เลยแหละก็จะ ประมาณนี้แหละครับเสียงสามแปด อันนี้เป็นกระบะสามมิตรครับผม กระบะสามมิตร สามมิตร ว่า รอเหมือนกัน ดูดิชอบชอบตรงมาฝุ่นนี่แหละ อือหือดูครับ เด็กบ้านอนัสนัยสทโอ๊ค เคซี่บัสไทยแลนด์ แต่งแค่นี้ก็ ผมว่าสุดแล้วครับ น่าจะสุดแล้วแหละ แค่นี้ก็เท่แล้ว เหลือบางฝุ่นตัวแม่บางฝุ่นกลาง ขาดบางฝุ่นกลาง ตัดโดยพี่แสนครับนี่ พี่แสน สุดร้องเรา อยู่กับเจ้าแมวครับวันนี้ แมวยักษ์แมวใหญ่ สามแปดศูนย์ ถือว่า สายแรงเขามหาศาลนะตัวนี้ ตัวฮีโน่เนี่ย เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินดูรอบคันครับว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้ โหหน้าเลด โคตรสุด ดูครับ สติกเกอร์ตัดโดย นัทสติกเกอร์ครับผม น้องโอม นี่เป็นไง โคตรหล่อครับคันนี้ ถือว่าหล่อจัดเลย เดินดูรอบคันครับ ท้องช้างเลยนะจัดท้องช้างเลยนะคันนี้ ดูเลยจัดท้องช้างด้วย สวยเลยคันนี้ ถือว่าแต่งสวยแต่งหล่อเหมือนกันคันนี้ ตัวแม่ก็เป็นท้องช้างครับผมแล้วก็ไฟ แอล อี ดี หลัง แล้วก็ตัวลูก นี่วัยรุ่น ต้องรู้จักแบบนี้ครับ ดูบางฝุ่นตัวลูกครับผม โอ้โห อลังการจัดเลยบางฝุ่นเนี่ย <laughs> โอ้โห สุดยอด เนี่ยก็ชอบเลยแบบเนี้ยบางฝุ่นแบบเนี้ยเขาชอบเลย แล้วก็ไอ ใส่กับไฟตัวนี้ด้วยนะ เนี่ย โอ้โห โคตรเท่ อ่าเต็มแล้วครับ เหลือตัวลูกครับผม แหม <laughs> โอ้โหดูไฟครับ โอ้ไฟโคตรเท่ <laughs> <laughs> โอ้โหเสียงสามแปดเขา แน่นจริงๆ ต้องรอดูตอนออกบ่อครับว่าจะเป็นยังไง FM ทู พี ดูถังน้ำมันก็ถังใหญ่ครับผม ถังใหญ่ นี่ครับเสียงสามแปด จะเป็นเอกลักษณ์เลย โอ้โห คันนี้ ถือว่า ทรงดุดันจริงๆคันนี้ วิกเตอร์สามแปด ที่เด็ดของบ้านอีกหนึ่งคันเหมือนกันคันนี้ วันนี้ก็ ถือว่าสุดอีกหนึ่งบ้านเหมือนกันครับ ถือว่าสุดอีกหนึ่งบ้านเหมือนกัน เป็นกระบะสามมิตร โอ้โหดูครับเสียง พลังเสียงสามแปด เป็น ตัวสิบน็อตครับ ตัวสิบน็อต สิบน็อต อืม โหเสียงเครื่องสามแปดครับก็จะดัง โหท่อ เลทั้งดุนครับ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ย ไอตัวหัวยังเป็น เหล็กอยู่ครับแล้วก็หลัง ตัวหลังเป็น เลทั้งทั้งดุนเลยครับเลทั้งดุนเลย อันนี้ไม่ใช่ไปห้านะครับ นี่เป็น หม้อก๋วยเตี๋ยวครับหม้อก๋วยเตี๋ยวออกท้าย แหมเสียงก็ เสียงบึ้มเหมือนกันนะ เสียงบึ้มอยู่ นี่ครับ ดูการตักทรายของพี่แสนครับ ดูลีลาเขาตักครับ ดูการตักครับ กับบุ้งกีใหญ่ๆ บึกบึก หนึ่งจุดสองคิว ยี่สิบสองตัน แคท สี่จุดหนึ่ง เทียร์สามครับ รักษาสิ่งแวดล้อม มาตรฐานอุตสาหกรรม ปั๊มใหญ่พัดลมไฟฟ้าห้าตัว จุดประสงค์ของตัวนี้คือ จุดเด่นเลย คือวัดน้ำหนักได้ครับ ตั้งน้ำหนักได้ หรือว่าเราใส่ ยี่สิบ พอถึงยี่สิบมันก็จะบอกครับว่าเหลือ ขาดเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็จะเป๊ะๆครับ นี่ครับก็สไตล์ของ สรรพคุณของแมคโครก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเข้าเรื่องสิบล้อต่อครับผม มาดูคันนี้ต่อครับ เจ้าสามแปดศูนย์ ส่วนตัวผมแล้วก็ ชอบฮีโน่ครับ ส่วนตัวผมชอบฮีโน่กับอีซูซุมาตั้งแต่เด็กเลย ชอบมาก ส่วนตัวผม เคยขึ้นสิบล้อครั้งแรกก็เป็น หลงครับ หลงสองเจ็ด มิตซู เอฟ เอ็ม ห้าสองเจ็ด ไอ้หลงครับขึ้นครั้งแรกของชีวิต สมัยเด็กๆนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นไอ้หลงครับไอ้หลง ช่วยไม่ใช่ เจ้าร็อกครับ ร็อกนางฟ้า ร็อกนางฟ้าไม่มีวันตายครับผม ดูครับสไตล์เขา ก็ มีชุดหน้าเลด ถ้าเดิมๆมามันจะเป็น แต่ไม่ใช่เลดแบบนี้ครับ จะเป็น ชุดหน้าจะเป็นสีเดิมเลย แล้วก็ต้องไอ แถบโลโก้ครับ จะเป็นสีดำครับ สีดำ แหมดูครับ กระบะสามมิตรครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี หนึ่งชั้นครับผม นี่ครับ ก็จะรอแบบคลีนๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ กระโดดออกบ่อเลย กระโดดออกบ่อเลย ดูครับ <laughs> มันดูมาฟังเสียงพลังสามแปดครับผม นี่ โอ้โห ฟังเสียงสามแปดกันเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ไปฟังไปฟัง ไปดูกันไปดูกัน โอ้โหโคตรแรงโคตรแรง โอ้โหโคตรแรงครับ คลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ครับ ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ